แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือ ศบค ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษากับเรื่อง แนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 โดยมีเนื้อหาสำคัญก็คือ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถจัดหาวัคซีนได้ เพื่อจะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แต่เมื่อพิจารณาดูตามประกาศดังกล่าว เป็นการให้หลักการที่กว้างๆและมีเงื่อนไข ต่างๆประกอบมาด้วย ซึ่งดูแล้วอาจจะเกิดปัญหา ในทางปฏิบัติ หรืออย่างเช่นกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการ ร่วมกันในการจัดซื้อ เช่นบางจังหวัดอบจ.ร่วมกับอบต.อบจ.ร่วมกับเทศบาล นะครับภายในจังหวัดในการจัดหาวัคซีน จะต้อง มีแนวทางในการ
เอา เลยจะสอบถามเชิญ
ภาครัฐก็คงจะส่งมาให้อย่างเต็มที่ นะครับส่งมาให้เต็มที่ที่เราก็คงจะมองดูอีกทีนึง นะครับ ว่า ผมบอกได้เลยนะถ้าคุยกัน ทาง ถ้า ตามที่ศบคประกาศออกมานั้น ถ้าไม่มีอะไรก็ นั่งจิบน้ำชาไปก่อนแล้วกัน ครับขอบคุณมากครับ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าพวกเราไปพลาดหัวยังไงแต่ว่าไฮไลท์
ต่อไป221ค่ะ คิวที่ หากินน้ำก่อนนะ ไปก่อนได้นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องคิวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยกมือได้ ไปค่ะทะลุเดินไปเต็นท์นู้นเลย กลุ่มแรกนะคะของจังหวัดเลย
ดื่มน้ำไม่เยอะ อาจจะมีไข้
ท่านผู้นำจังหวัดเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ เลยค่ะเดินข้ามสะพานแล้วไปรอในเต็นท์สีขาวฝั่งนู้นเลยนะคะ ต่อไป211ถึง220ค่ะ211ถึง220ที่วัดคลองตัน ใครไม่จองพยาบาลดักทุบนะคะ 335 212 213อยู่ไหนเอ่ย212